สวัสดีจ้าพี่พี่ FC วัวชนทุกคน น้องสาววัวชนกลับมาประจำการแล้วค่ะ ตอนนี้เสียงสนามคู่นี้กำลังมาแรงมากๆเลยนะคะ บ้านน้องมีทั้งห้องพิเศษสำหรับฟังหูแท้ๆ เปิดพาราไวสุดๆ และอยู่ได้นานกว่าที่อื่น เริ่มต้นแค่เหรียญ10เหรียญเดียวเองค่ะ ใครอยากรู้กระแสเชือกจริงๆ ปัดขวามาได้เลยนะคะสำหรับคู่เด็ดที่ทุกคนรอ ขาวเจ้าตะวันชนะมาแล้วหนึ่งครั้งที่สนามสมหวัง เป็นวัวสายฝีมือเหลี่ยมดีเดินมาหน้ามาหลังเก่ง ตั้งให้เพื่อนพาแล้วออกเหลี่ยมลักเหวี่ยงลักทอได้ดี ชนขึ้นชนแขวนชนไปบนครบเครื่องเลี้ยวขวาดทอแรงหัวตรงทิ่มหน้าใช้ปลายยอดเจ็บๆพาหัวพาตัวดี เรียกว่าฝีมือละเอียดจัดจ้านมากๆเลยค่ะ มาพบกับโหนดพังพการหรือโบวี่วัวใหม่ค่าตัวแรงแต่ฟอร์มสดบูไม่กลัวใคร ประเภทครบเครื่อง ชนแขวนชนขึ้น ชนทุบ ชนทอครบใส่ปางข่มคอทอข้างหนัก ล็อกซ้ายล็อกขวาแน่น กอดคอหนึบเดินอัดเดินทอไม่ยั้ง หัวตรงทิ่มหน้าตายยอดคม แข็งแรงสุดๆ จัดว่าเป็นสายบูที่พลังเหลือเฟือสุดๆเลยค่ะ งานนี้ขาวเจ้าตะวันสายฝีมือ เจอโหนดพังพการสายบูแข็งแกร่งปลายเชือกมันเดือดแน่นอน 20 สิงหาคมนี้ สนามทุ่งสงติดมาถึง 9 ขีด พี่น้องนะคะไลฟ์สดครบทุกคู่ทุกสนาม มีห้อง VIP พร้อมฟังหูแท้เปิดพาราไวสุด และอยู่ได้นานที่สุด มีพี่อยากรู้ก่อนใคร ปัดขวามาเจอกันได้เลยค่ะ